เฮ้ยกูก็พร้อมเหมือนกันมึงบอกตาเท้าจัดเลยได้ไหมล่ะ
เอาเอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหมลุง
เฮ้ย เออ
ลองบอกกันเด้
เอาไหม
เออ
เราบอกกันเด้
ใจเย็นลุงใจ
เอาเดี๋ยวนะพี่ยืนบนนี้นะพี่ยืนบนนี้พี่ยืนบนนี้ได้อยู่บนกล่องได้พี่ยืนบนกล่องได้อยู่อยู่บนกล่อง
เอายืนกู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 
อะไรอ
ได้เพราะมันปีนกล่องไม่ได้อยู่แล้วเออคือ
ยืน
โอเคโอเค
คนปีนกล่องไม่ได้แล้ว
เหลือจัดเหลือจัดเฟิร์กเหลือจัดทำดีเหลือจัดเหลือจัด
ผมดูทรงผมโดนลุมผมโดนลุมตายว่ะผมโดนลุมตายผมโดนลุมตายแน่นอน
เหลือจัดเหลือจัด
เต็มบบอ่ะ
เฮ้ยมีใครมีน้ำส้มไหมอ่ะ
ไอบอลตะโกนยังไงวะบอลตะโกนกดตัวอะไรอะ
กดตัวแซ่ครับลุง
แซดไม่ได้กดไม่ได้แซดอะ
เออกดแซดไม่ได้เหมือนกันบอลพี่ก็งงมานานแล้ว
ไอเฮียนี่มึงอะไรมันเนี่ยมึงเล่นประเทศนี้จริงมันเนี่ยไอสัตว์กดตัวอะไร
กดแซดลุงกด เอฟสิบเอ็ด
ร้อน
ถ้า
เอฟ
ร้อน
ไม่ได้กด
สิบเอ็ด
ร้อน
เอฟ สิบเอ็ด
ไอสัตว์มั่วจัด
อ้าวไม่อ้าวมันทีมเมืองร้อนใช่ไหมบอล summer ก็คือเมืองร้อนใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่
หนุ่มเมืองร้อน
ใช่ร้อนจัดไอ้เฮียร้อนจัด
เออเนี่ยร้อนจัดเลย
มึงแดกไอติมยัง
ผมแดกเป็นสิบอันแล้วไอติมอ่ะผมกินจนปอดจะละลายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมามามาน้องมา อันนี้ไม่ได้มากูมากูเอออย่างน้อยกูไม่มีหนึ่งวะอย่าง
ไอเรื่องมึงหาข้อมูลถึงไหนแล้วกูให้มึงมาหาข้อมูล
ไม่มีสองว่ะ
ข้อมูล
แล้วเนี่ย
ได้หลายอย่างเลยอ่ะที่
เตอร์สวัสดี
อะไรบ้าง
ไอเนี่ยกระดาษสวย
ลุงสวัสดีครับ
ไป
สวัสดีครับ
มากแล้วก็กระดาษสวยมากร้านอาหารสวยมากก๊อปให้หมด
ถามก่อน
แต่ก๊อปผมแคปรูปไปเยอะจัดเลย
ไม่ใช่ กูให้มึงมาหาข้อมูลเรื่อง LK พ่อมึงอะ มึงหาข้อมูลที่อะไรเนี่ยสัตว์
ผมดูจากทรงแล้ว ไปอยู่ตามไปอยู่ตามโต๊ะโป๊กเกอร์แล้วโดนส้นตีนมาเปล่าเนี่ยโดนแจ้งจับเก้าสิบนาทีเนี่ย แล้วพี่มีโดนแจ้งคดีอะไรเก้าสิบนาทีผม
ไม่
ขโมย
ถามพี่หน่อย
มันไปโดนมันขโมยรถคนอื่นเขากูไปอ่ะ
รถ แม่งแม่งตำรวจ ตำรวจมาเป็นยี่สิบคันน่ะลุงมาไล่ผมอ่ะแม่งลูกฝาดเจ้าพ่อหรือไงวะ
เฮ้ยมันนัวกันวะมันนัวกันไอ้พอยเอาไงแทรกกลางระหว่างเธอไหมพอยมึงไปเลยเหรอ
แต่แต่ที่นี่กูลืมมึงดู
สัตว์เฮ้ยเฮีย
ได้เหรอ
เอ็ม ไนน์
เฮ้ยผมก็เคยมีไอ้ช็อปมันเคยขึ้นอาวุธให้ผมแล้วผมลืมทำเรื่องอ่ะมันเขาบอกว่าไม่ได้แล้วอ่ะเสียดายจัดเลย
ไม้
อุ้ย
ลืม
ลุงโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ
สุลต่าน
ทำไมแต่ทำไมลุงหล่อจังอ่ะลุงมาเมืองร้อนทำไมหน้าลุงเนียนกิ๊บเลยอ่ะ
อ้าวร้อนไง
เอาสองคนนั้นดีกว่าเอาสองคนนั้นดีกว่าสองคนด้านหลัง
ทำหน้ามา แล้วทำไมมึงดำปิดขนาดนี้เนี่ยร้อนเกินเหรอ
วายหล่อจอหล่อ
ร้อนจัดนั่งสองแถวมาดิแม่เปิดประทุนด้วยเฮียสองแถวไม่มีไม่มีผ้าใบคุ้มหัวเลยเหี้ยหัวผมเผมร่วงหมดเนี่ย เออ
ก็ร้อนเกินไอ้เหี้ย
แดดเผา
หมูมันตื่นแล้วนะ
อย่าแล้วไอ้สัตว์กูอยากอยู่เฉยๆด้วย
เซิร์ก
แต่เมืองมันโคตร
ว่ะ
เซิร์ก
สวยนะลุงนะเมืองอะนะ
เซิร์กมึงว่าถ้ากูเลือนแบบนี้มึงว่า
ติ
มึงไม่มีอะไรมึงไม่มีอะไร
เป็นไงวะสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเซิร์ก
ไหนวะ
ไม่มีเพลงเลยเกาะมี
ไหน โดนปรับอ่ะโดนอะไรอ่ะ
มีมีเพียงพี่มี
โดนแบนมั้งไอ้เหี้ยไม่เอา
เที่ยวเกาะไหม
ของมีของมี
มีคนจะมาเอาอะ
แล้วแล้วลุงมีเงินปะ
มี
ลุงมีเงินอะไร
ห้าแสน
หรอ
ใช่กูไม่ให้ ไม่ต้องมาขอ
ยังยังไม่ทันขอเรียนถามเฉยๆเนาะ
ห้าแสนผมว่าให้ลุงไปอ่ะลุงต้องไปซื้อรถ
ได้มึงไปขอบอลเลย ไอ้บอลมึงโดนเก็บสองไม่เอานะอายเขานะไอ้เหี้ยไม้อย่างกากอ่ะไอ้บอลโป้ง
เฮ้ย เมื่อวานผมเชียร์มันจิกตีนอ่ะเมื่อวานอ่ะมันไม่เอาให้ผมเลยไอ้บอลอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหัวแข็งจัดอุ้ย
เฮ้ยให้น้องกูหนึ่งหนึ่งได้ป่ะให้น้องกูเกิดได้ป่ะให้น้องกูหนึ่งหนึ่งได้ป่ะ
อุ้ย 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 อุ้ยไอ้บอลหัวแข็งจัด
เพนหมดครับลุง
ฮ่าเพนหมดไหมมึง
<laughs> ไอ้ละใจร้อนอีกอะ
อ้าว
กูว่าแล้ว ไอ้ควายเอ้ยเนี่ยข้อเสียแม่งไม่เคยเปลี่ยนอะ ดูแล้ววิ่งไปให้เขาบูทแล้วก็ตายดูเพจหมดดูมัน
ไม่ตายลุงหัวสมองน่าจะหมด
ไปชุบดิไปชุบดิ สวัสดีครับแก๊งอะไรครับเนี่ย
แก๊ง อี ดี วี ครับ แก๊ง อี ดี วี ครับ
ไอบอลมันบอกดับเบิลเฮดมันบอกคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โง่อะครับดับเบิลเฮดอะ
อะไรอะไรนะครับ
ดับเบิลเฮดบอกคุณโง่อะมันอยู่นู่นน่ะนั่นน่ะมันตีอยู่อะ
เออลุงแต่ผมไปสืบมาแล้วเขามี อี เอ็ม พี เขาอุ้มหมดเลยแค่เอาขึ้นรถไม่ได้แค่นั้น
ใช่ใช่มันมันก็ต้องเล่นกักศพไงมันเล่นกักศพกันอะมันเอากองศพมาวางที่เดียวกันเราก็ต้องหาคนบุกเพื่อไปเอาศพเพื่อนเวลาโดนกักอะแต่สนุกกูว่าสนุกกูว่าสนุก
เออ
วิธีการเล่นไม่เหมือนกันกูว่าสนุก ไปเท้าก็อีกแบบหนึ่งมาที่นี่ก็ต้องอีกแบบหนึ่งหนุกว่ะ
อืม เฮ้ยไข่วะน่ะเหมือนไอเวสจัดเลย ไม่ใช่มั้งน่าคุ้น
กูก็ไปขโมยแล้วเข้ามากูไม่เห็นโดนจับเหมือนมึงเลยเซิร์ฟสภาพ
ผมไปขโมยรถประมูลแล้วก็
แม่งเอ้ยน้ำท่อมหมด
ป้ายทำป้ายป้ายทะเบียนมันเป็นแบบชื่อคนเลยอะแบบ
ใช่เหรอ
รุ่นใหญ่อะเออ ว่าแม่งแม่งมาทั้งสอนอเลยอะแบบ สิบกว่าคันอะ
มึงว่าไอ้บอลมันจะไหวปะ
มาจับผมอะ ไหวไหวไหวอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ลั่นจัดเลยนะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยลั่นจัดเลยนะ
อุ้ยถ้ามึงอุ้ย
อุ้ย ลั่นจัดเลยนะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เมื่อวานมึงไม่เล่นแบบนี้วะ
เฮ้ยถอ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 ยเซิร์ฟถอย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 
อุ้ย ไม่ไม่เราอยู่บนกล่องได้ ใช่ไหมครับอยู่บนกล่องได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมันตีโดนไอ้เหี้ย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 
เจ้าของประเทศบอกอยู่ได้ก็อยู่ได้ดิลุง ไอ้บอลอะ
นี่ไงเขามาชุบกันตรงกล่องเต็มเลยอะ ถ้ามึงปิดตัวชุบไม่ได้มึงแพ้บอล อุ้ย
อุ้ย เฮ้ยทำไมมึงไม่เอาแบบนี้เมื่อวานวะไอ้บอล
มันโดนปืน
ผมเล่นปืน
อุ้ย
ยิงอะ
เมื่อวาน
ลั่นจัดเลยนะ
โอ้ยเหี้ยกูถอยว่ะไอ้สัตว์
เอาวิ่งเข้าได้วงแล้วปะอ๋อวิ่งออกวงเข้าวงได้ด้วย
ใช่เหรอเลือดรถปะ เลือดรถไอ้เหี้ยรถเยอะจัด
โอ้ยโอ้ยเลือดรถจะตาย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 อุ้ยเกือบตายผมเหลือเหลือหนึ่ง อุ้ยลุงมีเพนด้วยอ่ะไฮโซจัดอ่ะ กูเล่นใหม่จริงไหมเนี่ย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ผมเลขสามแปดศูนย์
เรามันต่างกันเซิร์ก
อืมจ๋าโอ้ยทำไมเพลงมันแบบเพลงกระจอกอย่างลุง <laughs> ทำไมยาปั๊บลุงก้มบ่อยจังอะ
งั้นมึงเอามา มึงไงมึงไม่ต้องใช้สัตว์เอามา
โอ้โห
งั้นเราคืนมาเลยไอ้เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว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  มันยังอยู่ปะเนี่ย
ตายห่าไปแล้วไง
เอามาตายห่าไปแล้ว เขามากันเจ็ดคนมันมากันสองคนนะ
ไปซ้อมมันออกไปซ้อม
โอ้ยจริงจังจัดเลยนะหลังแข่งวันหนึ่งมันมันซ้อมเลยอ่ะ
อืม
เราหยุดเก้าวันอะเราให้หยุดเก้าวันอะของเราอะ
เราชนะไงเซิร์ก
เอออันนี้ เฮ้ยแต่ลุงผมมาเดินเนี่ยแป๊บนึงอะผมรู้สึกว่ามันมีความไอความเป็นแฟมอยู่นะ รู้สึกเหมือนกันปะมันแบบ รถเอยอะไรเอยอะ แต่ลุงยังไม่ได้ขับลุงขับรถดีๆยัง
ขับแล้ว
ฮะ แบบว่ามันไม่น่าจะต่างกันเยอะว่ะแบบ movement ตัวละครอะ
ไม่ต่าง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 
เออไม่น่าต่างกันเยอะเลยรู้สึกรู้สึกเลยว่าไม่ไม่เหมือนไม่ต่างเลย แต่ต้องลองดูแบบตอนสู้อะว่าเป็นยังไงแต่ถ้ามาเล่น story ตอนนี้เหมือนจะตอนแรกผมคิดว่าผมจะลองมาเล่น story ที่นี่นะแต่เขาบอกว่าปืนมันยังไม่มา
จะเล่นยังไงอ่ะก็ขอเขาซ้อมได้บอลบอกว่าขอซ้อมได้ไอบอลบอกอ่ะนัดบอลมาเลยมันขอซ้อมมึงมาซ้อมที่นี่ได้เขาให้ซ้อม
ก็เลย อ๋อ
ซ้อมกับไดมอนเฮดอ่ะ
นี่ กลับมาเป็นอย่างนี้แล้วโจ
ช่วยไอบอลได้ปะ
ศพน้องมึงที่ตายไปแล้วรอปลดอ่ะ มึงจะไปตามมันเนี่ย
ไม่ไอโจเก็บเสร็จแล้วโจไม่ต้องเก็บหรอกเก็บเสร็จแล้ว
ไม่ พูดเล่นเฉย
ชายาเสร็จแล้วมันเกิดเองปะเสร็จแล้วมันเกิดเองปะวะ
โจเก็บเสร็จแล้ว หมอชูพี่หมอชู
ๆหมอชุบ
แล้วหมออยู่ไหนอะ หมออยู่ไหนอะ
เนี่ยมึงนัดวันขอไอบอลได้เซิร์ฟถ้าจะซ้อมอ่ะ
อืม
มาสิมาสิ
โจมาของของให้มัน
ซ้อมที่นี่ได้เลยใช่ป่ะบอล
ได้มาสิ
ผมอยากเล่นฟีฟ่าดิผมจะไปเล่นฟีฟ่าผมได้โค้ชเต้มาใหม่
ชุบเลยครับเอาชุบชุบเลยครับผมไปหาลูกหาเมียครับ
หมออันนี้ชุบเลยเหรอหรือ
ชุบเลยครับ
ไปกองดีไปกองดีโจ
อยากเล่นฟีฟ่า
ชุบเลยครับคนสวย
ครับคนหล่อ
แต่เมื่อวานผมไปนั่งดูรายชื่อไอบอลมาแล้วมันรวมมาเยอะเหมือนเราเลยลุงไอบอลอะรวมคอโคตรเยอะเลย
ใช่แต่มันเข้าไม่มัน ไม่คือของเราอ่ะมันจับจุดได้ไวกับของไอบอลเมื่อวานเนี่ยของเรามันจับจุดตั้งแต่
ใช่ มันไม่ได้ซ้อมเลยนี่ไอบอลอะ
ใช่เราเรามาจริงจังช่วงประมาณสามสี่วันพอเราจัดคนตำแหน่งคนได้ทุกอย่าง
ใช่
perfect ทุกคนกระตือรือร้นในการซ้อมคือของเรามันแป๊บเดียวเลยไงแต่ละ
rebirthztv ทา
ใช่
คนมันมันพึ่งได้อ่ะนึกภาพไหมอาร์พีก็อยากซ้อมฮกซุนก็พร้อมซ้อมกับเราทุกคนมันมันพร้อมอ่ะแล้วทุกคนมันฟังเราอ่ะ
แดง
มันมันมันคุยกันอ่ะมึงจำวันแรกได้ไหมล่ะวันแรกไม่คุยเลยนะ เนี่ยพอเราแข่งปุ๊บเห็นไหมคุยกันทุกคนเลย
อืม
ทุกคนเลย
ไม่แต่เราจับเล่นในเมืองอะลุงแม่งมีผลจัดเลยการจับเล่นในเมืองอะแม่งแบบมีผลจัด
ใช่ใช่ ใช่
มันกล้าคุยกล้าแลกกล้าอะไรกันขึ้นเยอะ
ทีมเราซ้อมแป๊บเดียวหมายถึงแบบ แค่เราเข้ากันได้อะมันก็ซ้อมเราเล่นด้วยกันมาตลอดไง
ทำไมสมองมันหมดไวจังวะ ใครเป็นเหมือนกูป่ะไอ้พอยสมองหมดไวป่ะ
ใช่ไม่รู้พี่ก็พี่ผมจะรู้กับพี่ไหมเนี่ย
กินไม่ได้ว่ะเวยเอ้ย ลุง ลุงว้าวกลับเถอะลุง
กดตัวอะไรวับเหมือนเดิมใช่ปะ
ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมอะพิมพ์คำสั่งเดิมแล้วกดออกจากพื้นที่อะพี่เซิร์ฟกอล์ฟกลับพี่
พี่บอลมาจากที่ไหนวะบอล
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟอย่างฮาติดคุกอะไรนะ
ลุงไปช่วยเขาไหมลุง ลุงไปช่วยเขาปะล่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว มึงขับเลยมึงขับเลย
โอ้บันเทิงเนี่ย ต้องเอารถอีกคันหนึ่งไปอ่ะลุงต้องมีสองคันอะไปหาเอาตามกระดาษเรือ ตอนนี้ผมไม่มีน้ำส้มลุงสมองลุงรถเร็วป่ะ
มึงมีรถคันเดียวเหรอ ไม่เร็ว
มีรถคันเดียวลุงมีรถคันเดียว
มันก็ประมาณนี้แหละแท็กอะพอๆกับประเทศกูเลย เหมือนกันเดะ
ขายป่ะ
แต่เลี้ยวดีไม่เท่าเฉยๆ
แต่บูทได้ลองดูเด็ลุงดูบูทเด็ลุงดูบูทเด็
แต่ไม่เอาแบบแต่ไม่เอาแต่ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยรถบังคับนะไอ้เหี้ย
ลุงดูบูทเด็บูทง่ายมาก
รถบังคับนี่เหี้ยจัดเลย
บูทแบบติดทุกเส้นอะถ้าคนบูทเป็นอะ โอ้โห พี่เซิร์ฟอยู่ไหนพี่ใครอะ อ๋อไอ้พลอยไอ้พลอย แล้วช่วยในรถแถวเนี้ยลุง ในรถคันขาวอะเห็นปะ
ได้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 เห็นละ
คันสีขาวอะรถแท็กอะ
ได้เลย เออพี่ครับ อันนี้ใครอ่ะ
ครับ
พอมีไอ้นี่ผมไหมครับ ยืมยืมไอ้นี่หน่อยได้ไหม
นี่แหละครับ ยืมนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อะไรนะ
ไอ้หนมยืมรถหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
อะไรครับ
ยืมรถหน่อยได้ไหม
ยืมรถหน่อยได้ไหม
รถผมจะรอไปไอ้นี่อยู่พี่เอาไปแบ็คบ็อกอะ
แป๊บ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวช่วยคนแหกคุกแป๊บเดียว
โอ้พี่ไม่
พี่บอลกระเป๋าอะไร
น่าน้องชายแค่แป๊บเดียวเอง
พี่บอลกระเป๋าอะไร
โอ้
อินกับความรักบ้างอะ
ผมจะไปแบ็คบ็อกก็ดิพี่
พี่บอลกระเป๋าอะไร
แบ็คบ็อกอะไรของมึงวะ
แบ็คบ็อกอ่ะ
อยาก
เอ้า
อ้าวลุงอยู่นี่พอดีดิ
เอานี่ไงเซิร์ฟ
เจ๋วเลย
เอาเฮียละ
อยู่นี่ไง
เอาพี่ออกมาได้ไงอ่ะ
อ้าว
อืม
ไอ้นี่มันอุ้มมาไอ้เนี่ย
เอ้า
ใคร
ไอ้เนี่ยมันอุ้มมา
เอ้า
อยู่ในคุก
ฮะ
ไม่เมื่อกี้พี่บอกพี่ไม่ได้อยู่พี่บอกสัญญา
แล้วนายกนายกเหมือนจะอยู่ในช่องเนี่ยเขาแกล้งผีอะไรพี่เกับหัวใจวาย
โอ้ไอ้พลอย
ไอ้เหี้ยกูเลย
มึงทำเฮียอะไรนะ
เอ็งใบอะไรวะเอ็งใบอะไรเอ็งใบอะไรอ่ะ
มึงทำเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ เขาบอกผมว่า
โอ้
พี่พี่ไม่ได้อยู่ในคุกพี่สัญญาพี่แหกออกมาแล้วเขาพูดอย่างเงี้ย
หวยเอ้ย
แหกไอ้เหี้ยละกลางจอยังมีอยู่เลยเนี่ยไทม์เลฟยี่สิบสี่เนี่ย
มึงเอา มึงไปเอามามึงไปเอามามึงไปเอาไอ้ที่มาเอามาให้กูหนึ่งห้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เอามาไอ้น้ำส้มมาเอามาเดี๋ยวต้องไปไอ้ต้องไปแหกเขาออกมาใหม่นี่อีเวนนี่
โอ้ยเหี้ยกูเหนื่อย
ไอ้เหี้ยเซิร์กอย่างเลือดอ่ะไอ้เหี้ยเซิร์กเลือดเกินไอ้เหี้ย
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย พี่เซิร์ฟพี่ทำอะไรเออ
ไอ้บอลเป็นไรอ่ะ
ไอบอลมันทำให้เรามาเยอะไงเอาคืนบ้างไงไอบอลมันทำเราไว้
ผมผมพูด ไม่เราเราแหกแหกได้แหกง่ายๆพี่แหกง่ายๆใช่เหรอ
ล้อเล่นพี่ออกมาแล้วแก้ไอ้คนนี้เล่นเออพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วโถ่พี่รู้อยู่อะไรเป็นอะไรอ่ะเออ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ออกออกมาได้ออกมาได้ยังไงออกมายังไง
มีคนเขาช่วยไงคนในนั้นน่ะเขาออกคุกแล้วเขาก็เข้ามาช่วยพี่
ใช่เหรอลุง
โอ้
เออ
โอ้
โอเคได้ก็ได้ก็ดีแล้วเดี๋ยวผมไม่รู้อะพี่
ใช่ ไม่โกง เออไม่โดนใบไม่โดนใบแล้วแล้วถ้าแหกออกวาร์ปออกมาแบบนี้โดนใบอะไร
โดนใบส้มพี่
โอ้โห
ส้มเตอะ
โอ้โหเหี้ยส้มเลยเหรอวะน่ะ
คือ
ไปนะ
เหี้ยแม่
อย่าทำ
คือผมยัง
ไปนะ
พี่
ไม่เคยโดนใบอ่ะ
เหี้ย
ไปนะแล้วในประเทศมึงไม่เคยไม่มีใบกันด้วยไปเลยนะ ใบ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 ไม่ได้แหกไม่ได้แหกน้องไม่ได้แหกจริง
ไปเลยพี่ไปเลย โอเคโอเคพี่โอ้จะได้พี่อุ่นใจไง
อ้าวบอลทำอะไรวะเพื่อน
กูก็อยู่กับคนที่ตบมึงมาไงเนี่ย
เฮ้ยเสียงคุ้นจัดเลยนะนี่เสียงคุ้นจัดเลยนะเหมือนจะตามหาตามหาอยู่หรือเปล่าเนี่ยสวัสดีครับ
เนี่ย
ตามหาครับตามหา
ผม
ตามหาก็เซิร์ฟป่ะมึงตามหาก็
ตามหา
ตา
เซิร์ฟ
มันติด
มหาว่า
เหรอ
ที่อะไรแบลจังวะมันติดที่อะไรโคตรแบลเลยอ่ะ
เจอมาครับเนี่ย
ติดกิฟติดกิฟครับแฟนแฟนติดให้ครับ
ดูเด โอ้
โอ้โหบ๊อบเดี๋ยวนี้มึงติ่มขนาดเลยเหรอ
ไอ้วอลได้ชักอ่ะไปแล้วเหรอ
ปกติ
ไปแล้วครับเขาไปดูแลนี่ครับดูแลแฟนครับแฟน
อ๋อดูแล
อ๋อ
เขา
เมียเขาก่อนอะไรอย่างงี้ช่วงนี้ก็ลงกำลังแปรปรวน
จะมี baby แล้วครับ baby แล้ว
อืม
อ่ะแต่
จะมี
ลุง
ว่าแต่นี่เตรียมตัวแพ้ยังครับนี่ผมมาแล้วนะเตรียมตัวแพ้ยังครับนี่
เด็กละ
มาให้ตบฟรีเหรอครับหรือว่าอะไร
โอ้ย
อุ้ยเอาดีบ๊อบ
โอ้ย
นิ่มนะครับนิ่มนะนิ่มนะครับ
โอ้ย
เอามาที่เนี้ยเอาเริ่มเลยไหมล่ะครับรีบไหมผมรีบมากเลย
เฮ้ย
โอ้ร้อนจัด
เฮ้ย เอาดีบ๊อบ
ร้อนวิทยาจัดเลยครับนี่
มึงจะแก้จัด
ขอแก้
ไม่เอาไอ้
เลยเหรอ
ขอแก้ขอแก้ไวเลยอะ
ผมไอ้ไว้ผมวอร์มก่อนดีกว่าไอ้ผมผมขอวอร์มก่อน
เฮ้ยกูก็พร้อมเหมือนกันมึงบอกตาเท้าจัดเลยได้ไหมล่ะ
เอาเอาไหมล่ะครับเอาไหมเอาไหมลุงเอา
เฮ้ย เออ
เราบอกกันเด้
ไหม
เออ
เราบอกกันเด้
ใจเย็นลุงใจเย็นลุงใจเย็น
เอาดิไอ้บ๊อบเอาดิ
เอาเลยเอาเลยลุงลั่นมาแล้ว
ใจเย็น หนีไปสงกรานต์กันหมดแล้วลุงตอนเนี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้า
ไม่เข้าใครออกใคร
แต่แต่เขาแต่แต่พี่เดินพี่เดินสืบ
ไอ้บ๊อบกูมาที่นี่มึงไม่ให้ตังค์พวกกูเลยได้ไงไอ้เหี้ยมึงก็รวยนี่มึงไม่ให้ตังค์พวกกูใช้เลยเหรอ
เอาได้ครับได้เรื่องอะไรครับลุง
เออรุ่นใหญ่จัด
เออ
อ่ะผมผมอยากรู้
เลยคุยกับ
เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด
ว่ามันจะมีปัญญาให้
ลักกี้อ่ะ
หนึ่งห้า
พี่เท่าไหร่ให้พี่เท่าไหร่เชียววะ
เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดเจ็ดสี่ห้าใช่ไหมครับ
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้า
ห้าร้อยเต็มที่แค่นั้นแหละไม่ห้าร้อยก็สองร้อย
อะไรครับ
วุ้ย ไอ้เหี้ย
รวยเว้ย
เอา
มันให้
รวยเว้ย
ดีลงเท่า
กูห้า
รวย
ไหร่ลงเท่าไหร่
แสน
ใช่เหรอ
แจ็คกี้บ้างน้องเออให้กูห้าแสนไอ้สัส
ห้าแสนเลยเหรอ
คน
เออ
เอาไปอันนี้เอาไปแบ่งๆกันนะครับอันนี้ก็
รวย
ได้
กู
เงิน
ได้
กูก็ให้เขาห้าแสนเหมือนกันมึงแอคทำไม
เงินปล้นไดบอนเฮดมาวันนี้ได้มาสามล้าน
เอาเหรอแล้ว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 ถ้ากูไม่เรียกมึงคืนมากกว่าสามล้านมึงรับได้ป่ะไอ้เหี้ย
ก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิ
แต่ปัญญาอ่อนครับ
เฮ้ยแต่รุ่นใหญ่จริงนะไอ้บอล
ตอนนี้เก็บตัวเก็บตัวซ้อมอยู่เก็บตัวซ้อมอยู่
ไม่ไม่พี่มาเดินสืบที่เนี่ยเขาไม่รู้จักใครนอกจากลักกี้เลยนะเขาเขาแบบประชาชนอ่ะเขาพูดกันอ่ะ
เออใช่กูไปถามดัมเบิลเฮดเขาก็บอกไม่รู้จักพวกมึงเลยอ่ะ
แบบรุ่นใหญ่จัดเลย
เออปล่อยไปจะริ้ว
ธรรมดาไอ้พวกแก๊ง
ลักกี้เมืองเนี่ย
ล้อ
แก๊งมันแก๊งเลื้อนครับแก๊งแบบแก๊งกดขี่ประชาช
ฮะฮะลุง
โอ้โ
นอ่ะ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบไม่
ห
กดขี่ประชาชนแล้วกูเห็นแต่พวกมึงอะกดขี่ประชาชน
ไม่ใช่ละ
ไม่มีครับมีอะมึงไปทำห้องโหวตดิโหวตอ่ะประชาชนรักแก๊งไหนเขาโหวตกันลืม
ไอ้เหี้ย ตัวพวกมึงเองอะ รู้ไหมถ้าไอ้พวกนี้โดนแบนไม่มีใครโหวตให้มันนะลุงไอ้พวกเนี้ย
ใช่เหรอ
น่าโดนแบนถาวรไปเลยเออ
ยาก ยากอ่ะยากอ่ะแก๊งกูยังไม่มีใครโดนแบนเลย
เหลือนเกินอะ ลุงไปซื้อรถไหมกูมีเงินล้านหนึ่งอะ
ไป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 
ซื้อรถดีกว่าครับลุง
บ๊อบเจอกันบ๊อบเจอ
รถโกโก้
โอ้
กัน
ด้วยครับ
รวยจัดเลยนะ
นะครับ
เฮ้ย
ลุงมา
ไม่
รถรถนี้
แป๊บเดียวเป็น
แล้วแล้ว
ของใครอะ
ล้านเลย
ลุงมาทำอะไรกันครับเนี่ยมาทำอะไรกันอ่ะ
มาสืบ
รถนี้ของใครอะ
มาสืบแอล
ไปไป
เค
มาสืบ
รถสี่ดีกว่าไปรถสี่ดีกว่าไปรถสี่ดีกว่า
เออมาสืบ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 
เออ
อ้าวไป
ไอไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบกูขอเอาลุงมาซ้อมที่บ้านเราเลยนะเพื่อนให้เขารับเตรียมรับมือพวกมึงอะ
บ๊อบคิดเข้ามาบ๊อบ
ไม่เอาเชี่ยอะไร
ไม่เอา
ไม่เอาเชี่ยอะไรนะลุง
เฮ้ยไว้ไว้ลงก่อนน้อง
ไม่เอายังไงอะไม่เอายังไงอะซ้อมกับลุงอะ
คือข้างหลังไม่ได้ไงอ่ะขึ้นเลย
เฮ้ยไปเลยไว้ไปกันรถตีเลยไปไปกันรถ
อ่ะเดี๋ยวขับรถตามไป
ครับ
ตีหมดประโยชน์ละ
ขึ้นขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยมานั่งหลังได้
พี่เซิร์ฟมีรถด้วยเหรอวะหมดสภาพพี่
ไหนอะ
ไอ้ไว้มึงขับแท็กแดงอะ
เอาขึ้นมาดิ
ไม่เอาไอ้ไม่ได้ลุงซ้อมที่นี่ได้ไง
ไป อะไรก็กูจะซ้อมกับพี่กู
เอ้ามึงเดือนนะเนี่ยเอ้า
เอาเหลืออะไรนะ
ขอโทษครับ
หวั่นนะอันนี้อันนี้คือหวั่นนะอันเนี้ย
อะไรนะมึงว่าไงนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อาการหวั่นนะ
ไม่ไม่มีวันครับอ่ะไอบอลมึงคิดไงกูจะไปซ้อมที่แฟมเขาทีซีบอกว่าอะไรรู้ป่ะ <laughs> ทำทำบัตรแก๊งไม่ทันค่ะตัวที
<laughs>
เฮียโคตรน้อยใจอ่ะเออเอาไป
ใช่เหรอไม่ต้องมา
ไปถามทุกคนในแก๊งผมน้อยใจกันหมดเลยไปถามที่ไปซ้อม
ลุงถ้าจะโต ไม่ให้ซ้อมต้องมาติดต่อคนมันต้องหาคู่ไงเขาอาจจะหา
มีแล้วมีแล้วทำไว้หมดแล้ว
ใช่เหรอดีซีตอบเหมือนกันเลยเห
ที่
แล้ว
รอ
ที่บอกว่าทำบัตรแก๊งไม่ทันค่ะไม่รู้
ทำไมเขาตอบงั้นอ่ะ
ผมโคตรเซ็งกันอ่ะโคตรน้อยใจแฟมอ่ะ
แล้วมึงได้บอกเขาก่อนไหมมึงบอกเขาตอนนั้นแล้วเขาเข้ามาตอนนั้นเลยเหรอ
ไม่บอกไปวันหนึ่งแล้วครับบอกไปวันหนึ่งแล้วเขาบอกทำบัตรแก๊งให้ไม่ทัน
อ้าวเขาว่างงานเหรอเนี่ย ไม่แต่เราก็ซ้อมวันเดียวนะลุงในแฟมอ่ะเราเองนะมันเหมือนกันนะเขาก็เหมือนไม่พร้อมเหมือนกัน
ใช่ใช่
โอ้คนในแก๊งผมแบบตาลุกเป็นไฟอ่ะตาลุกเป็นไฟอ่ะ
ไม่เคยได้ซ้อมในบ้านเลย
กูไม่เคยได้ซ้อมในบ้านเลยเคยเคยรอบหนึ่งมั้งรอบเดียวมั้งซ้อมในบ้าน
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยว เอาไป
รอบสองรอบอะแบบว่าไม่พร้อม
ลุงได้ยินเสียงป่ะ
เฮ้ยกูต้องกดเงินก่อนปะกูต้องกดเงินก่อนปะบอล
ต้องกดเงินสดลุง
เออดิลุงโอ้โหอะไรวะมา ไม่กดเงินสดกูจะหลุด ลุงผมแนะนำเลยนะคันที่คุ้มราคาหนึ่งล้านมากที่สุด อาร์ สามสองครับลุง
ใช่เหรอ
ครับ โหด โหดมาก
ลุงแล้วผมไปเดินเล่น ใช่ปะเด็กในแก๊งลุงเขาผมไปเดินมาแล้วแล้วผมอะไปคุยเล่นในบ้านบ้านแก๊งลุงอะและแล้วเด็กในแก๊งลุงอะแม่งขังผมอะ
ได้ทำไมไม่ได้ ใช่เหรอ
อืมระยำ
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยใคร
หมาจริงๆเลย
พี่บอล
ไม่รู้หัวน้ำเงินอะ
พี่บอล
ใครวะไอ้เหี้ยเต๋ยเหรอ
เอาไป
ให้ผมโพสต์รับให้ไม่ไม่ง่ายกว่าเหรอได้แต่งเต็มด้วยนะ
ไม่เอาลุงเขาจะซื้อเอง เองของตัวเอง เอารถส่งรถสี่ไปดิเผื่อเขาแบบน้องๆมาก็นั่ง
ทำไมทำไมมันเลื้อนจังอ่ะ คนในแก๊งกูอ่ะ
มันขังผมไว้ครับลุงใช่
ไอ้เชี่ยเป๊ปป่ะ
โอเคหรือ
ผมอุตส่าห์
ไอ้เป๊ปหรือ
เปล่า
เล่าชีวชีวประวัติแก๊งลักกี้ในบ้านลุงอ่ะ
ไอ้เต๋ยเนี่ย
ไปแบบไปแบบดีหรือเปล่า
ดีครับดีครับ
เฮ้ยแต่แต่กูเจอพวกมึงใส่สีน้ำเงินแม่งโคตรคิดถึงเลยด้วยรู้ป่ะ
<laughs> ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เย
เออจริงนะจริงนะต้องไม่ใช่สีขาว
้
เออกูรู้สึก
ว่ะจริงจริง
แม่ผม
สีขาวมัน
จริงจริงจริง
ผมคิดถึงตอนที่พวกมันใส่เสื้อลายสก๊อตอะสี่ตัว
จริงจริง จริงจริง
เอามึงจำเรามึงจำแม่นเกินบอล
แล้วเราให้เรายืนยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามมาดูเรายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามอะ
แล้วมีคน
เหี้ย ไอ้เหี้ยตั้มไอ้เหี้ยตั้มไอ้เหี้ยตั้มล่วงไอ้เหี้ยตั้มวิ่งไปล่วงเลย
ไอ้เหี้ยตั้มตัวโมงไว้
แล้วมีไอ้ชักไง ไอ้ชักที่ตายไปอะพี่
โอ้ยบอลนะสามแสนล้านล้านล้านหนึ่งแสนนะมึงเอามาให้กูอีกหนึ่งแสนดิ
ลุงจะเอาอาร์สองจริงเหรอแต่มันแต่มันขับยากนะ
เอาแล้วคันไหนมันดีอ่ะ
เหมือนรถประเทศลุงอะแต่ถ้าลุงขับแต่ลุงขับรถ
เฮ้ยกูหาซื้อรถสี่ดีกว่าได้ไงล่ะ
เอารถสี่ดีกว่าครับลุงรถสี่ประหยัดประหยัดดีกว่า แรงอยู่แรงอยู่ไอ้พวกรถไอ้รถสี่อะ
เหี้ยรถคนน้อยเลย
โก้อยู่โก้อยู่ครับโก้อยู่
จากจากพ่วง
พี่เซิร์ฟพี่ช่วยเปลี่ยนกันก่อนหน่อยได้ไหมผมมันไม่ไหวว่ะ
เอ้ยมันเมืองร้อนน้อง
ร้อนยันผมเลยอะพี่ผมร่วงเลยอะพี่
จัดเลย เออ หัว ผมหมดหัวไม่พี่เดินมานานแล้วนะเมื่อกี้เจอตำรวจ
ฮัลโหลนี่อันนี้ใครใช่คนที่
เย็ดเย็ดเย็ด
เสียดายเลยวันนี้
เพื่อนพัก
สีเขียวอ่ะสีเดียวกับสกอ
พลาดไปนิดเดียวผมบอกเลยมัน
ไง
ตเลยลุง
คือเงินก้อนระยะ
เฟี้ยวอ่ะ
สีเดียวสกอตเลย
ยาวอะ
โอ้ยเฟี้ยวจัดเลยว่ะหล่อจัดเลยว่ะ
จริง เสียดายมาก รอไอ้นี่รอกิจการไอ้นี่ไอ้เขาเรียกไอ้โรงแรมอะ
สีเดียวกับสกอตเลยลุง
ทำไมมึงไม่ใช้สูตรสีน้ำเงินวะไม่เฟี้ยวเลยสูตรขาวว่าคนมันใช้คือ
เออลักกี้ใส่
มันเบียวครับลุง
สูตรขาวคนมัน
สีฟ้า
มันเบียวมันเบียวมัน
มันใช้กันเยอะแล้ว
แต่แต่
สีขาวลุง
นะเว้ยเฮียมันดูไม่ขลังอ่ะ
แม่งแม่งเท่กว่านะจริงๆนะผมไปถึงผมก็คิดถึงนะไม่ได้ใส่โคตรนาน
เออ ไอ้เฮียมันควรมาใส่เป็นสีนั้นเว้ยเออมันดูน่ากลัวดีอ่ะ
มีออร่านะลุงนะน่ามีออร่าดูแล้วมีออร่า
เพราะว่ามันมี story ป่ะสีนั้น
เออมันมี story เยอะ
เหมือนควายมันมี story อะไรอยู่นั้นมึงอะมี story อะไร
เยอะ
ไม่มีหรอกโง่ไปงั้นเนี่ยกูเนี่ยมี story ของแท้ กูยังไม่คุยเลย
ผมมี story
เฮีย
ไอ้บอล
โง่ๆอ่ะไอ้เหี้ย
พี่เชียร์เองจริงนะเว้ยมึงดันมึงงอมจัดทำไม
เออพี่พี่ฟังมาแค่แบบแรกเอางี้พี่ฟังนะเผลอๆพี่ก็อาจจะงอมด้วยพี่มาที่เนี่ยพี่อาจจะงอมด้วยว่
โอ้ เออ อ่ะ เออ
มึงไม่มีทรงเลยอ่ะมึงไม่มีทรงเลยอ่ะ
า เออ
ไม่แล้วพี่ตี
ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวผมก็มี
เขาเป็นอะไรเขามาจี้ผมนะพี่ตีอ่ะ คุยเสร็จเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวผมแก้รอบนี้เดี๋ยวโดนพี่ตีอ่ะ
ลุงแต่งบ้านลุงแต่งก่อนว่ามันจะได้แรงอันนี้มันต่างมากนะถ้าไม่แต่ง
นี่ไงกูแต่งอยู่นี่ไง
รถไม่รถไม่มีจูนอ่ะ
เอามันต้องจูนด้วยเหรอ
มันขับได้เพราะเนี่ยรถเทียเนี่ยมันไม่มีจูนลงมันเลยต้องแต่งไง ลงลงเลยแหละโอ้ครับเออ โอ้เจ๋ง เต็มแล้วครับลุง
ไอบอลมีระบบอะไรที่แฟนที่เรายังไม่ได้ดูดมาอีกวะเพื่อน
ไอ้ระบบใหม่ๆระบบจุดออกตู้เอออะไรที่เขาคิดโปรเจกต์ไว้อยู่รอมาเนี่ย
โอ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นเดฟกำลังทำแล้ว
ทำแล้วเหรอเอาคือเดฟตอนไหนอยู่คือเห็นแล้วใช่ไหมพูดปุ๊บโอ้โห
แกพูด แกแกพูดแล้วแกไม่ทำอ่ะแกพูดไปนานแล้ว
เงินหมดละ
โอ้โห
แกพูดไว้
ลุงเดฟเดฟผมกำลังทำไม่ได้ไอ้โปรเจกต์ที่ลุงคิดอะ
ไอโดดร่มอ่ะไอโดดร่มอ่ะ
แจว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 
เออไวมากเลยฮะคือคือทำปั๊บแหละลุงไวจริง
ถ้าไม่ยาการไม่เอามาลงวะเสียดายจัดเลย
เนี่ยเขาอยากเล่นแบบยากันระดับบ๊อบไม่มียา
แน
ไอ้ดิ
่
แปลกๆนะ
แน
แปลกๆนะไอ้หนุ่มคนนี้้
แน่
มันต้องมียากันด้วยดิ
นะโดนแบบโดนโดนปืน
อ้าวมันไม่มี
เฮีย
กดอ่ะ
อาการเหรอลุงที่เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ก็มามองมี
อุ้มขึ้นรถไม่ได้ด้วย
เออ
อย่างเฮียเลยไม่มียากันอ่ะ
ไม่มียากันไม่มียาวิ่งอ่ะอันแน่
ปืนปืนมันเลือกชื่อจัดเลยได้ชัก
เอ
แต่
แอบหวั่น
อเดี๋ยว
ผมพูดตรงๆผมก็อยากเล่นแบบมียากันนะ
นะน่ะ แอบหวั่นนะน่ะ
เพราะว่าอยากเล่นแบบมียากันอยู่
เอออะไรอะ เดี๋ยวกูไปวีฟ่าก่อนนะอยากเล่น
ได้ครับลุงอยาก
เจอกัน
เออผมก็จะไปพักแล้ว
เล่นอะไรนะตัวอะไร
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับลุง
เหมือนกันลุง
เจอกันบ๊อบเจอกันเจอ
เจอกันครับ
โคเซ่นะดู
กันเออโคเซ่
เวลามาซ้อมก็เดี๋ยวผมนี่เนาะลุงเนาะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวแวะไปหา
โอเค
เดี๋ยวผมไม่นี่เนาะแบบเวลาลุงมาซ้อมก็ทำบัตรแก๊งไม่ทันเนาะลุงเนาะ
ครับลุง
เออ ไอสัตว์
<laughs>
ลุงสวัสดีครับลุง
รอพอรู้มือ
สวัสดีครับ
Sound resumed.
ไอ้ไปไปไหนอะ
อ่ะพี่
ทำอะไรอะ
ไปกินข้าวพี่เพิ่งมาพี่
ทำอะไรอะโดต้าเหรอไอออน
เออก็ไปติดโดต้าจัดเลยอะเซิร์ก
มันสนุกจัดเลยเหรอ
ไปอาบน้ำยังไม่มาเลยมั้งไอออนอะ
แล้วมึงทำอะไรเซิร์ก
ไม่รู้พี่เดี๋ยวน่าจะเล่นอะไรสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวไปละ ไปพักละ
จะไปเที่ยวหัวหินเนี่ย
ใช่พี่อาติอยู่แต่วันนี้
อืม อยู่
User was moved to your channel.
อยู่แล้วไปไหนไม่เห็นเข้ามาเทียเลย
แล้วมีร้านเกมอะไรเล่นวะช่วงเนี้ย
มีอะไรพี่ไม่มีใจพี่เล่นแต่ฟีฟ่า
เอากูเพิ่งตีโคเซ่คลิกละหกหมื่นติดตัวละแสนกว่าบาทไอ้เหี้ยมันไม่เล่นได้ไงอะ
อ้าว
ไปวันไหนพรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้น่ายังไม่ได้ไปเดี๋ยวน่าจะได้ปรับเวลานอนพรุ่งนี้วันหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะไปไหนเดี๋ยวรอเมียว่าเมียจะไปเที่ยวไหน หยุดแล้วพรุ่งนี้หยุดแล้วพรุ่งนี้หยุดแล้ว หยุดยาว น่าจะวันอาทิตย์อย่างเงี้ยมาที